วันนี้เราก็อยู่ร้านไงเดี๋ยวเราไปดูช่างกัน วันนี้ช่าง ทำอะไร อ้าว ช่างไม่อยู่นะ เอาส้มช่างไปไหนอ่ะ
น้ำยาจระเข้กัน
อ้าว
ง่ายๆแอร์เทปากรอบล้าง
เพื่อนๆเขาอยากดูพระอะเดะแล้วช่างไปไหนอ่ะ
ไม่ลืม ไม่ได้ใช้นี่ซื้อยังอ่ะ
อะไรวะ นี่เรามาดูกัน นี่นะนี่ ผมก็ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะน่าจะเป็นหลวงพ่อพรหมหรือเปล่า อันนี้พี่ เพื่อนๆทักมานะผมวิ่งไปเอามาเลี่ยมให้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เสร็จแล้วจะสวยไหมนี่ มาดูกันดูใกล้ๆ ผมก็ไม่รู้นะหลวงหลวงพ่ออะไร ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์ได้นะครับด้านล่าง ฝากติดตามด้วยยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเสร็จแล้วจะสวยไหม น่าจะเป็นหลวงพ่อพรหมอะไรเนี่ยแหละน่าจำไม่ผิด ช่าง
ตั้งที่อยู่
อ๋อช่างเข้าห้องน้ำอยู่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วย แค่นี้